ชีวิตแบบเอาตัวรอดแต่ก็ไม่รอด เรามาดูกันนะครับว่าชีวิตของปลาทูในท้องทะเลเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ปลาทูนะครับออกหากินชายฝั่งทะเลที่มีน้ำลึกไม่เกิน ยี่สิบ ฟุต ชอบกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารครับ และอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่หลายพันตัวเลยนะครับ จึงเป็นที่ล่อตาล่อใจของปลาขนาดใหญ่ ที่คอยงับคอยจับอยู่ตลอด ตัวปลาทูนั้นนะครับ ก็ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ เพราะว่าต้องหลบหลีกหลบหนีศัตรูปลาฉลาม หรือปลาขนาดใหญ่ที่จ้องที่จะกินตลอดเวลา ในเวลากลางวันนะครับ ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำลึก เครื่องมือชาวประมงก็จะไม่สามารถจับได้ แต่พอถึงเวลากลางคืนนะครับ ทะเลจะเรียบไม่มีคลื่นอากาศดีเนี่ยปลาทูจะว่ายน้ำขึ้นมาใกล้กับบริเวณผิวน้ำ ยิ่งจะเป็นคืนเดือนมืดนะครับ แสงเรืองจากตัวปลาทูจะส่องสว่างเป็นประกายสีขาวทำให้สามารถมองเห็นปลาทูได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ที่บอกว่าไม่รอดนี่นะครับ เพราะว่าเป็นที่หมายปองของชาวประมงเป็นอย่างมาก ชาวประมงเนี่ยจะอาศัยแสงสะท้อนจากตัวปลาทูนะครับ ในการค้นหาปลาทู เพราะฉะนั้นนะครับ การจับปลาทูเนี่ย เขาก็จะจับปลาทูในตอนกลางคืนเท่านั้น สิ่งนี้นะครับมันคือวัฏจักรของชีวิต มันคือธรรมชาติของทั้งสองฝ่ายที่ต้องอยู่ร่วมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากฝากให้กำลังใจถึงชาวประมง และก็ให้กำลังใจกับปลาทูด้วยนะครับ